ท่อฐานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีความละเอียดผ่องใส ด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ไหลเวียน อยู่ใน ตำแหน่ง แกนกลางเส้นทางสายกลางร่างกายทุกท่อฐานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ท่อฐานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ ถูกกิเลสล่อลวง ให้ ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวางกิเลส ทำให้กิเลส เปลี่ยนบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เกิดเป็นกิเลส มากขึ้น ทำให้การไหลเวียน บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรในร่างกาย ของท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในตำแหน่ง แกนกลางเส้นทางสายกลาง ร่างกายของท่อทานธรรม ไม่ได้ รับ การ สังเกต จากท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ความผ่องใส จากบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ลดลง ความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจากบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ลดการศรัทธาเลื่อมใส ในบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรลดลง ความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ลดลงไปตามระดับ ของการไม่ศรัทธาไม่เลื่อมใส ไม่พึ่งพาอาศัย ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ถูกล่อลวง เล่ห์เหลี่ยมยั่วยวน ให้รวบรวมรักษากิเลสเอาไว้ในตัว ซึ่งเป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่กิเลส ล่อลวงให้ รักษาไว้ในตัวของท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ กิเลสเชื่อมโยง กับทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ โดยใช้เส้นทางเดิม ที่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เชื่อมโยงกับทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เชื่อมโยง กันทั้งหมด เชื่อมโยงกันในแต่ละจักรวาล เชื่อมโยงกันระหว่างจักรวาล เชื่อมโยงกันทุกจักรวาล มีเส้นทางเชื่อมโยง ที่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เดินทางในร่างกายทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรได้ทั้งหมด กิเลสใช้เส้นทางนี้ โดยใช้ ในด้านนอก ของเส้นทางการเดินทาง บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร แกนกลางเส้นทางสายกลางที่เชื่อมโยงกันของทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ มีบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรไหลเวียนอยู่เป็นปกติ เส้นทางเชื่อมโยงกันทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ แบบที่เชื่อมโยงณศูนย์รวมณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นแบบที่หนึ่ง แบบที่ เชื่อมโยงกันระหว่าง แต่ละท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ที่อยู่ในแต่ละจักรวาล เป็นแบบที่สอง เชื่อมโยง กัน ของท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ จาก แต่ละจักรวาล เป็นแบบที่สาม ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้เชื่อมโยงกันได้ ทั้งหมด ในแต่ละจักรวาล ทุกจักรวาล เชื่อมโยงณศูนย์กลาง รวม ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร โดยใช้ เส้นทางแกนกลางเส้นทางสายกลาง ร่างกายทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในการเดินทาง ไหลเวียน เชื่อมโยงให้ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ได้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง เพื่อการรวบรวมรักษาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เกิดจาก ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิด กับศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย ของธรรมทุกธรรมของธรรมกิเลส ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ดึงดูดบอกเกิด ให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆ ประกอบธาตุให้เกิดเป็นส่วนร่างกาย ท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ขยายขนาดขอบเขตกว้างขวางออกมากยิ่งขึ้น เพื่อให้ ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางรุกเข้าหาธรรมทั้งหมดรุกเข้าหาธรรมกิเลส ได้ ต่อเนื่อง กว้างขวางได้มากยิ่งขึ้นตลอด บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ เป็นผู้รู้เป็นผู้ตื่นเป็นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสปีติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัด ไม่คับแคบ รับรู้อย่างละเอียด ถึงตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รับรู้การสร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคอง จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา ทำให้ ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ปลอดภัยไม่ประมาทจากธรรมทั้งหมด ทำให้ธรรมทั้งหมด ได้ประโยชน์ร่วมกัน ได้พัฒนาปรับปรุงตัวเอง เกิดเป็นธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆ เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลาเป็นปกติ ทำให้ เกิดการรวบรวมรักษา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรในแต่ละตำแหน่ง ทำกิเลสที่มีอยู่มาก ในแต่ละตำแหน่ง ที่เป็นร่างกายของ ท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ เป็นโอกาสให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รุกเข้าหาธรรมกิเลส เพื่อพัฒนาปรับปรุงเกิดเป็นธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆ เกิดขึ้น อย่างสมบูรณ์ได้ตลอดเวลาเป็นปกติ ทำให้ แต่ละส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้ประโยชน์ จากวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ซึ่งเกิดมาจาก แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส โดยการ รุกเข้าหาธรรมกิเลสของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเกิดจากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง ของตนเอง ซึ่งเป็นเครื่องจักรละเอียด เป็นพลังงานละเอียด ทำหน้าที่งานอาชีพของตนเอง ด้วยตนเองอย่างสมบูรณ์ พัฒนาปรับปรุงตนเอง อย่างสมบูรณ์ จากการเรียนรู้ ธรรมทั้งหมดทุกธรรม เรียนรู้จากวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ทั้งหมด ที่เกิดจากธรรมทุกธรรม ทำให้เป็นประโยชน์ ต่อการดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดำรงตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย สุขเจริญรุ่งเรือง สำเร็จชีวิตเป็นยังอยู่ อย่างปลอดภัยไม่ประมาท ในธรรมทั้งหมด ได้ตลอดเวลาเป็นปกติ ทำให้รู้เห็น ถึงการ ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ซึ่งเกิดจาก ความละเอียด ความผ่องใส ของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้ท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ มีความละเอียด ผ่องใสด้วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รู้เห็น ธรรมทั้งหมดที่มีความละเอียด ในแต่ละระดับเพิ่มมากขึ้น สามารถ พัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมดในทุกความละเอียด ให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรมากยิ่งขึ้น ความหนาแน่น ของวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ที่เกิดขึ้นในตำแหน่ง ละเอียด ของนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ลดลง ขอบเขตของความปลอดภัย ไม่ประมาทในธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ขยายกว้างขวางออกได้ มากขึ้น ซึ่งเกิดจากการขยาย ของนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ขยายได้พื้นที่จากนิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรมอัพยากตาธรรมา นิพพานธรรมที่ไม่ใช่ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ขอบเขตพื้นที่ กว้างขวาง ได้ ครอบคลุมนิพพานธรรม ทั้งหมด มากยิ่งขึ้น การขยายขนาดครอบคลุมไปยังนิพพานธรรมกิเลส นิพพานธรรมอัพยากตาธรรมานิพพานธรรม ที่ไม่ใช่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการ ขยายรุกเข้าหาศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำกิเลสธรรมอัพยากตาธรรมะ ธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อให้ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รุกเข้าหา ธรรมกิเลส ธรรมทั้งหมด รับรู้ได้ถึงวิกฤตอุปสรรคปัญหา ที่มากขึ้น ที่เกิดจากกิเลสที่มีมากขึ้น รับรู้ได้ถึงความละเอียด ของกิเลสที่มีมากขึ้น รับรู้ได้ถึง วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่เกิดมาจากกิเลส ซึ่งมากขึ้นที่อยู่ในช่วงของการ ถูกพัฒนาปรับปรุง เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ในจำนวนปริมาณที่มากๆในเวลาที่รวดเร็ว เป็นความก้าวหน้า ความคืบหน้า ของการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เกิดจากการรวบรวมรักษา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ได้จากการพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมดให้เกิดเป็นธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆได้อย่างสมบูรณ์ อยู่ตลอดเวลา ซึ่งเกิดจากทุกส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้ทำหน้าที่งานอาชีพของตนเอง อย่างสมบูรณ์ ซึ่งเกิดจาก ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคอง ให้นิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ปลอดภัยไม่ประมาทจากธรรมทั้งหมดทุกธรรม หล่อเลี้ยงรักษา ดูแล ประคับประคอง สร้างเสริมทุกส่วนนิพพานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้มีตัวตน เที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย ไม่ให้ธรรมอื่น ยึด ไปเป็น ส่วนของนิพพานของเขา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีอานุภาพจำนวนปริมาณที่มากกว่า ธรรมอื่นๆที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ไหลเวียนอยู่ในทุกท่อฐานธรรมบารมี30ทัศนี้ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมด เป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้อย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลาเป็นปกติ ทำให้ ความเป็นอย่าง อยู่ ที่เป็นปกติ ของนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ นิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทุกส่วน หล่อเลี้ยงรักษาดูแลประคับประคองซึ่งกันและกัน เป็นพี่น้อง ให้รับ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรซึ่งกันและกัน ท่อฐานธรรมบารมี30ทัศนี้ เป็นทานศีลสมาธิ ที่ปกติ ที่ละชั่วทำดี ผ่องใสด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เป็นไปตามการบังคับควบคุมสั่งการสร้างเลี้ยงรักษา อย่างสมบูรณ์ จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อการรุกเข้าหา ธรรมทั้งหมด เพื่อการพัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมดให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆ เกิดขึ้น อย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลา สร้างความปลอดภัยไม่ประมาท มากยิ่งขึ้น ให้นิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้อาจหารร่าเริงในธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ท่ามกลาง การเบียดเบียนเปลี่ยนไปมาของธรรมทั้งหมดทุกธรรม พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ท่านนำพวกเรา อดทน คือบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร คือรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นเครื่องจักรละเอียด เป็นพลังงานละเอียด เป็นความละเอียด ผ่องใส ของชีวิตเป็นอย่างอยู่ ครูบาอาจารย์ของเรานำให้เรา อดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัย และลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งตั้งแผนผังสำเร็จเพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการทำทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อการเป็นที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างความละเอียด ผ่องใส ปลอดภัยไม่ประมาท ได้มากขึ้นตลอดเวลาเป็นปกติ